บินมาต่างประเทศคนเดียวเจออะไรบ้าง เปิดมาด้วยดอนเมือง เช็คอินเสร็จก็ลงมากินข้าวเซเว่น กินอะไรให้เสร็จแล้วก็ไปเข้า gate กัน อันนี้ก็เข้าประตูที่เขาเขียนว่าพาสปอร์ตของคนไทยมั้ง เออ นั่นแหละ ใครจะบิน flight เช้าช่วยเอาผ้าปิดตาด้วยนะจ๊ะ ไม่ได้นอนหรอกจ้า นี่นั่งข้างพอสอจีน จะนั่งตักอยู่แล้ว อันนี้หนีมานั่งตรงประตูฉุกเฉิน นี่แสงมันดีจริงๆเลย ถ่ายเสร็จปุ๊บโดนแอร์ไล่จ้า โอเค กลับไปนั่งกับพอสอจีนต่อ นี่มาเช็คอินในห้องน้ำจ้ะ อ่ะ อีกแป๊บหนึ่งพี่แอร์เขาก็จะเอาใบตอมอมาให้ก็หากรอกแล้ว ตามนี้นี่แหละ นี่ผ่านตอมอเรียบร้อยแล้วทำเยอะอยู่เด้อเต็มภาษาอังกฤษตอบได้ละ อ่าจุดเช็คอิน เช็คอินหน่อยฉงฉิ่ง แต่มาดูห้องน้ำกันนะคะ แกใครว่าห้องน้ำจีนสกปรกเถียงขาดใจเลยเนี่ย แกห้องน้ำสะอาดมาก แต่เปิดเข้าไประวังหน่อยนะ พอสดจีนเขาไม่ค่อยล็อกประตูห้องน้ำกัน นี่สะอาดปะ ห้องหลังๆมันจะมีชักโครกอยู่นะ เพื่อนมารับละจ้า แกดูดิ รถมินเนี่ยนปะเนี่ย รถที่นี่เริ่มต้นสิบหยวนนะ ใครจะขึ้นแท็กซี่ก็ต้องพูดจีนเป็นหน่อย ยากหน่อยนิดนึง ที่นี่คนขับเขาไม่เปิดแอร์แล้วก็ชอบสูบบุหรี่กันในรถอะต้องเปิดหน้าต่างให้ลมมันตีหน้าหน่อย ถึงโรงแรมแล้ว โรงแรมใกล้มหาลัยและรถไฟมากแกดูห้องดิ ห้องดีปะเนี่ย มีโปรเจคเตอร์ให้แบบฟังเพลงด้วยนะแกดูห้อง อันนี้คือคืนละสี่ร้อยบาท มีที่ไหนที่ไทยอะมีเปล่าไม่รู้ ตอนกลางคืนกับตอนเช้ามีอาหารมาขายใต้โรงแรมด้วยสะดวก